สวัสดีค่ะพบกับช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่อง ดูต้นหมามุ่ยอินเดีย ระวังกินหมามุ่ยอินเดียชนิดเม็ด เสี่ยงอันตรายต่อชีวิต ใครไม่รู้ต้องดู ข้อมูลจากสกู๊ปหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มติชน วันที่ 21 มิถุนายน 2559 นะคะ จากข่าวการเสียชีวิตของหญิงสาววัย 21 ปี ที่จังหวัดตรัง เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2559 ที่ผลการตรวจสอบเบื้องต้น พบประวัติการกินยากันชัก และกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากเมล็ดหมามุ่ยอินเดีย จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันว่า เป็นเพราะสาเหตุการกินหมามุ่ยอินเดียหรือไม่ หรือเป็นเพราะผลข้างเคียงของยาชนิดใด โดยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็กำลังพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปนะคะแต่ที่แน่ชัดก็คือกระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.ออกมายืนยันแล้วว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีการขอขึ้นทะเบียน หรืออนุญาตการผลิตสารสกัดจากเมล็ดหมามุ่ยให้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกชนิดแต่อย่างใดเลยนะคะ หมามุ่ยก็เป็นพืชล้มลุกตระกูลถั่ว เป็นสมุนไพรที่คันแสนคัน แต่กลับมีประโยชน์มากเช่นเดียวกันนะคะพก.ดัตนัย มุกสิวงศ์ก็ให้ข้อมูลว่าจากข้อมูลงานวิจัยที่ผ่านมา ส่วนใหญ่หมามุ่ยก็จะเป็นยาบำรุงท่านชาย โดยที่ประเทศอินเดียก็มีการวิจัยเรื่องนี้ทั้งในสัตว์ทดลอง และการทดลองวิจัยในเพศชายนะคะ ส่วนอีกสรรพคุณหนึ่งก็คือ ใช้เป็นยารักษาโรคพาร์กินสัน ประเทศอินเดียก็มีการวิจัยในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ จากการศึกษาก็พบว่าเมล็ดหมามุ่ยอินเดียมีสารแอนโนปาซึ่งเป็นสารตั้งต้นของสารโดปามีนได้ ดังนั้นโดยหลักการแล้ว หากเพิ่มสารโดปามีนได้ก็อาจบรรเทาอาการสั่นของภาวะพาร์กินสันได้นะคะ งานวิจัยที่ยืนยันชัดเจนก็จะเป็นกลุ่มเพิ่มสมรรถภาพทางเพศเป็นหลักนะคะ ส่วนอย่างอื่นยังไม่ชัดเจน ประเด็นที่ต้องระวังสำหรับการกินสมุนไพรหมามุ่ยอินเดียก็คือ ไม่ควรกินเกินวันละ 5 กรัมนะคะ หรือประมาณ 1 ช้อนชาเนื่องจากหากกินในปริมาณมากๆ ก็จะมีผลต่อความดันโลหิตสูงได้ ดังนั้นการกินหมามุ่ยสำหรับผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ควรหลีกเลี่ยงนะคะ หากท่านใดมีโรคประจำตัวก็ขอให้ระมัดระวังในการกินผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรจากหมามุ่ยอินเดียนะคะ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์ เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านเคยเห็นต้นหมามุ่ยอินเดียบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ